ทรงเนี่ยสวยๆเนี่ย
อ๋อจะเป็นแบบนี้
อันนี้อันนี้รุ่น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 ต่อไปตัดตัด ตัดสิ้นพฤษภา
พฤ แล้วแล้วรุ่นนี้เหรอตัดพฤษภา
ไม่ใช่รุ่นนี้รุ่นนี้
อ๋อ
อันนี้รุ่นน้อง แต่ว่าอันนี้รุ่นนี้มันน่าจะเป็นกรกฎาหรือไม่รุ่นแล้วรุ่นล่าสุดไอ้รุ่นไอ้รุ่นนี้รุ่นรุ่นเป็นทั่วประเทศ
อืม
อืม
อ๋อ
ใต้ก็มีอีสานก็มีรุ่นเนี้ย
อืม
อ๋อเพราะว่ารุ่นหลังนี่เนาะ
รุ่นหลังเนี่ย ใช่รุ่นเยอะที่สุดอ่ะ
เอ้ทางระยองออกก่อนเพื่อนเลยเนาะแก่แก่แก่กว่าเพื่อน
ออกก่อน
ระยองกับ
แก่
ใช่
จันทร์
ก่อนเพื่อน
ใช่เราจะจันทร์
อืม
มีตราด มีตราด แล้วก็มี จันทร์
อ่า
แล้วก็มาแถวฉางข้ามแถวเอ่อทางลาดของของของแกลงนี่แหละจะออกจะแก่ก่อนแล้วก็มากองดินเนี่ย
เออ อืม
อืม
เป็นโซนที่อากาศมันได้
เออเพราะที่อื่นยังยังเนี่ยยังลูกขนาดนี้อยู่เออยังลูกขนาดเล็กอยู่
อันนี้ก็ส่วน
อยู่ที่ปัจจัยด้วยเนาะ
ปัจจัย
อืม
มันไม่ได้ความสามารถอย่างเดียวมันเก่งเรียกว่าเก่งบวกเก่ง
อ่า อ่า
ถ้าไม่มีแต่มันมีผลิตภัณฑ์ของ อาร์ ดี ก็ก็ยากอยู่นะ
<laughs> อ่า
ก็ทำยากผมไม่ได้ทำสวนอาชีพ
อ่า
อืม
ทำสวนกลางคืน
อ๋อ
ทำสวนกลางคืนจริงๆทำตั้งแต่สี่โมงถึงสองทุ่ม
ครับ แต่แต่มีอาร์ดีได้ทำรู้สึกมันทำง่ายขึ้น
เออ
อืม
คือบางบางบางทีบางคนเขาก็ก็ถามว่าเออบ่ายสองไปมันตกแบบไหน ก็ผมผมก็ไม่เคยอยู่ถึงบ่ายสองอะอยู่กลางคืนผมก็ไม่รู้
อยู่รู้สึกกับตอนเช้าก็เช้าเลย
ใช่เช้ารดน้ำตีสี่เช้ามาก็เสร็จแล้วไงก็ออกจากสวนไปรับไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็ไม่รู้แล้วล่ะ
<laughs> เออ เออ เออ
บางครั้งเขาก็จับวิทยาศาสตร์มาเยอะไงอ่ะเกี่ยวกับอุณหภูมิอากาศเนี้ยแต่ผมบอกตัวว่าผมไม่ไม่สันทัดเนี่ย
อ่า
ผมก็ทำผมไปแบบเนี้ย
<laughs>
คือเช้ามารดน้ำเย็นก็มาดูทำมาตอนทุเรียนหลับแล้วอ่ะก็เลยบอกเขาเขาไม่ได้
เออ
ไม่น่าเชื่อนะว่าต้นเนี้ยปีที่แล้วแค่สามลูก
เออ ที่สามสิบกว่าลูก
ปีนี้สามสิบกว่าลูก
ใช่ ที่จริงที่จริงมันถึงสี่สิบแหละแต่ว่าคราวนี้ว่ามันช่วง
เลือก
ช่วงอากาศมันเปลี่ยนเพื่อมันหยุดโตพอหยุดตัวปั๊บก็ต้องถอยลูกทิ้ง
อืม อ่า
คือลูกไม่เดินไงมันเหลือสามสิบ
อ่า
เราจะเอาให้ได้มันสี่ห้าสี่ไอ้สามสี่สามสี่
เอาไปเยอะก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ ยังยังเป็นหางแย่ยังมีเลยเนี่ย
แต่พูดถึงว่าทุเรียนป๊อกแป๊กไม่มีเป็นไปไม่ได้หรอกมันต้องมีตกซ้าย
<laughs> อ่า ครับ ใช่ใช่เออ
ในต้นเดียวอ่ะ เราก็ต้องดูว่า อ่าส่วนไหนมันมากกว่า
อ่า
เอาเอาเอาส่วนที่ว่าเอาส่วนที่ว่าดีให้มากอาจจะมีเกินไปสักลูกอะไรเงี้ยไม่เป็นไร
เอาเอาส่วนนั้นมาก่อน ครับ อ่า อืม
อาจจะโบสักลูกนึง
อืม
แล้วก็มีดีสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนส่วนไอ้ป๊อกแป๊กมีสักนิดนึงหน่อยก็ไม่เป็นไร
อืม
พูดถึงได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเค พวงเนาะ
ใช่
แต่พวงมันนี่เหนียวเหนียวสุกมากเลย
ใช่
ตัวมันเหนียวมันไม่หลุดร่วง
ลูก ลูกนี้ก็สามโลกว่าหรือไม่ก็สี่โลเนี่ยลูกนี้
อืม
ใหญ่
พวงเหนียวทุกเหนียวทุกลูกเลย เดี๋ยวพอดีว่าไม่ได้ไอ้นี่มาสายวัด
ลูกมันจะใหญ่เป้ง
เราบอกสายวัดว่ามันกี่เซน
ใหญ่เป้งมีมีใหญ่สี่โล
อืม
ลูกก็สี่โล
ห้าโลเนี่ยนะเนาะ เดี๋ยวห้าโล
ลูกจะมีห้าโลประมาณลูกนี้ แต่ว่าถึงเวลาแก่จริงผมตัดแก่จะเบา
อ่า
แต่ทุเรียนแก่แก่มากจะเบาแต่เขาไม่ชอบเขาไม่ชอบเขาชอบน้ำหนัก
อืม
แต่ผมชอบกินแก่
อืม
ไปแล้วสบายใจ
คนกินก็อร่อยเนาะ
คืออีกอย่างหนึ่งนะเวลาที่ผมไปเอาไปขายเนี่ยผมลุ้นนะ คือมองข้างเขาอะบางทีอาจจะเนื้อขาวไปอะไรเงี้ยคือไปส่งไปส่งโรงใหญ่มั้ยโรงใหญ่ที่เขาส่งจีนโดยตรงอะ ก็เอาไปปุ๊บเนี่ย เขาก็จะแล้วก็ไปลุ้นด้วยเขาบอกเฮ้ยของเราเป็นไงนอกเห็นของเขาเขาขาวอยู่เงี้ยเราต้องไปลุ้นแต่ของเราออกของเราออกมาเหลืองปุ๊บเออสบายใจ
อ๋อ ใช่ไหม
แต่ทุเรียนขายเองลุ้นแบบนี้นะ
อ่าอ๋อ
เออมันลุ้นว่าเออคุณภาพเราจะได้ไหมทุเรียนเราจะสู้เขาได้ไหมอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
ก็มีมีมีเรื่องน่าลุ้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาตัดในสวนเราไม่ต้องลุ้นอ่ะเดี๋ยวคัดเอง
อ่า อ่า
ไปดูตัวอื่นป่ะ
อ่าไป
โอ้โหต้นนี้ก็โอ้โหเนาะ
ตอนนั้นมันไอ้ ถูกล้มแล้วพิษกระจัดปล่อยมันลง
อืม
ถ้าไปต้องไปไปมุมนู้นนู่นไปมุมนู้น ไปไปดูมุมนี้ อ่ะพาไปดูทุเรียนสาวที่ว่ามาถ่ายดอกไว้อะดูว่ามันอยู่ยังไงเออมันมีสองต้นสองต้นสองต้น
อ่า
ที่เป็นของปูมันมีปะเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นยังไงนะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสามลูก
อ่าใช่สิบสามลูกลูกก็ปักแป๊ก
สิบสามลูก
บอกว่าเอาไว้แปดลูก
เกินเกินคาด
แล้ว แล้วมันก็ไม่ได้เก๊นี่มันสามโลกว่านะเนี่ย
อืมแล้ว
ลูกลูกสามโล
ผิวก็สวยด้วย
ใช่ อันนี้มันก็
สี่โลมั้งเนี่ย
น่าน่าจะไปถึง
เนาะ
คือคือคือไม่ตกไซส์อะว่าง่าย
อืม
แต่งสวยปีแรกนะ ปกติทุเรียนปีแรกจะไม่ค่อยสวย
ไม่หรอกก็เห็นต้นอื่น ออกบ้างเราก็เลยอยากออกบ้าง เนี่ยผิวพรรณต้นเขาก็สวยนะเนี่ย
ตั้งแต่ทำดอกมาก็เห็นอยู่มาถ่ายรอบสองก็ต้นนี้รอบสามก็ต้นนี้ก็ได้จบจบไปที่ต้นนี้
เดี๋ยวต้นนี้ต้นเดียวเนี่ยเนาะ
ให้เห็นไปเลยว่า
ข้างหลังอีกต้นนึงนะสวนสวนนั่นแหละต้นเล็กนิดเดียว ต้นนี้ก็สวยเนี่ย
ไม่ไงเห็นไหมอีต้นนั้นที่ต้นเล็กที่มีสองลูกเนี่ย
นั้นมันร่อนกินแล้ว
ที่แตกกิ่งแล้วไม่ต้นข้างอันเล็กอ่ะ
มันต่างหากนะคนละต้น
ใช่ไหมคนละต้นอ่ะ
เดี๋ยวมันจะอยู่เดี๋ยวมันจะรอดไม่ตาย
ยังขึ้นเนาะ
สวยนะนั่นน่ะ
นี่แหละ จองไว้ไหมจองไว้ไหม
ทุเรียนอะไรที่เรียกว่า ทุเรียนมันเตี้ยแล้วมันทำง่ายสอยง่ายแต่งง่าย
อืม อืม
อืม
ไอ้สูงสูงมันต้องปีนแล้วมันทำลำบาก
อืม
นั่นแหละพี่ ขนาดต้นนี้ยังโอเคแล้วเนาะ ภูมิใจแล้วพี่เล็ก <laughs> เกินคาดเลยยี่สิบลูกไง อ๋อจะโยงเชือกไว้ให้มันมีให้ไอ้นี่ไว้ใช่ไหม
ที่ สีแดงกับสีเหลืองสีแดงคือรุ่นแรก
อ๋อ
สีเหลืองคือรุ่นสอง ไม่งั้นว่ามันสับสนมันถึงเวลาตัดแล้วมันมันไม่รู้อ่ะ
งง
มันเหมือนเหมือนกับว่าแล้วมันเสียของไง
ค่ะ
อ่อนไปแล้วลูกสี่ห้าร้อยไม่ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มกันเนาะ
ใช่ต้องทำแยกไปเลยว่าเออรุ่นนี้รุ่นแรกรุ่นสอง
ตอบโจทย์บอกว่า ภูมิใจ
ใช้มาหลายปีแล้วก็ภูมิใจแหละ
กี่ปีแล้วนะใช้ตัวผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเนี่ยพี่
เข้าห้าปีแล้วมั้ง
ห้าปีเนี่ยเนาะ
น่าจะเป็นห้าปีฝ่าแล้ว ก็มาถ่ายกี่ปีแล้วป่ะ ผมใช้ก่อนรุ่นหน้าที่สองปีแล้วนะก่อนที่จะ
สี่ปีดิเนาะ
ที่จะมาถ่ายเนี่ย
สี่ปี
ปีที่ห้าแล้วแหละ
ไอ้ที่มาถ่ายก็สามปีแล้วนะ
เออสามปี
ผมใช้ผมใช้ก่อนมาสองปีแล้วนะ
อ่าห้า
อืม
เออ
ห้าปีแล้วเนี่ย
อืม
ติดตามตลอดแล้วไม่เคยทิ้งกัน เราไม่ทิ้งพี่ <laughs> ไม่ทิ้งสุขใจสบายใจกันเลยเต็มสวน ไม่ทิ้งพี่วินัย
อากาศครึมๆเนาะ
ใช่ฝนจะไล่แล้วเนี่ยกองจะเปียกฝน
มันอยู่ที่อากาศด้วยเนาะเพราะว่าขนาดได้ขนาดนี้ถือว่าโอเค
ปัญหาเยอะเรื่องของอากาศเปลี่ยนแปลงทุเรียนไม่โตอะไรพวกนี้มากมาย
ใช่
ค่ะ
บางที่เราโอ้โหเจอพายุเนาะ
ทำ ทำทำไม่ได้ง่ายๆทุเรียนเนี่ยหลายเรื่อง
ลง
ต้องสังเกตต้องอะไรกัน
อืม ค่ะ วันนี้
นู่นก็สวยเนี่ยแต่ปุ๊บเดียวแต่ลูกสี่โลเนี่ย
อ่า
โอ้เนี่ยเหรอ
ข้างหลังนู่นน่ะตัวนู้นตัวเล็กนู่นน่ะ
โอ้
มันน่ะใครๆก็มาเขาก็เห็นก็มองโอ้ยหน้าตาเป็นหน้าเป็นตาดีจริงไหม
โชว์ไงโชว์
โอ้
โชว์ข้างหน้าพอดีเลย
ไอ้ดูเป็นพวงเลยนู่นน่ะทุเรียนสาวเหมือนกัน คือเรื่องของขนาด
ค่ะ
เพิ่ม ความดกเพิ่ม ปีปีที่ผ่านมาลูกเล็กดกจริงแต่ลูกเล็กแต่ปีนี้ดกกับลูกใหญ่ แต่พวงมณีนี่แหละที่ไม่ไม่ค่อยจัดตรงเป้าเท่าไหร่เพราะว่ามันปัญหาเรื่องน้ำท่วมตามท่วมระบายมันไม่มี ผมทำทุเรียนทำใบพร้อมลูก ใบเต็มแล้วเนี่ย งวดที่แล้วมาไทยใบไม่เต็ม
อืม <laughs> มีพี่วินัยมีอะไรจะแนะนำชาวสวนเกษตรกรบ้างไหมคนที่แบบว่าทำสวนหรือว่ายังทำทำสวนยังไม่เก่ง
อ๋อ ก็ คือ ทำสวนที่มือใหม่ที่เริ่มจะทำนะครับก็ต้องอ่าศึกษา เอ่อศึกษาแรกๆคือศึกษาแหล่งน้ำก่อนว่าดีมีน้ำพอหรือเปล่าเพราะตอนนี้ปลูกกันเยอะแล้วก็อ่าศึกษาศึกษาเกี่ยวกับ ระยะของทุเรียนว่าระยะไหนเราควรใส่อะไรแล้วก็ระยะของแมลง อ่าระยะก็ดูแลรักษาหรือบำรุงลูกอะไรพวกนี้เราก็ต้องเลือกว่าเออเราจะทำในแนวไหนทำอินทรีย์ถ้าเป็นอินทรีย์ก็อาจจะพันธุ์นี้ก็โอเคอยู่
ค่ะ
แต่ถ้าทำในแบบของ เอ่อ ถ้าเป็นทำแล้วกินได้กินอร่อยแล้วก็ส่งออกได้ก็ตัวนี้แหละ แต่ส่วนอย่างอื่นนี่ก็ต้องศึกษาอีกแบบหนึ่งว่าทำในแบบแบบไหนยังไงแต่ผมผมถนัดแบบนี้ <laughs> ถนัดที่ว่าเออดูแลตัวเองด้วยเออเราไม่ต้องเสี่ยงกับสารเคมีมาก ทำแล้วก็สุขภาพเราไม่เสีย แล้วก็ของกินอร่อยส่งนอกได้เหมือนกันรูปอ่าอ่าอ่าขนาดน้ำหนักก็ได้เหมือนเหมือนทั่วๆไป
อืม
ค่ะ
นะครับต้องต้องศึกษานี่แหละทั้งทั้งทั้งอาหารเสริมทั้งอ่า จะมีโรคมีอะไรเยอะแยะหมด แต่ตัวนี้ก็รักษาโรคได้ดีนะทั้งไอ้ทั้งท็อปด้วย
ใช่
ท็อปด้วยฟิวซาเรียมก็ยังจะเอาอยู่อยู่
ใช่
ค่ะ
ฟิวซาเรียมก็เอาอยู่ ก็เรื่องของไอ้พวก หนอน ไม่มี เพี้ยมีเพราะว่าเพี้ยเพี้ยแป้งมันไม่ได้กินลูก
อืม
เพี้ยแป้งมันไม่กินเพี้ยแป้งมันมาเกาะแค่มาเกาะแล้วมาขี้ให้เลอะนั่นเองมันไม่ได้กินเลยมันอยู่
อืม
<laughs> ถ้าหนอนนี่ไม่ไม่ค่อยกินหรอกไม่ค่อยมี
<chuckles>
ก็ลองดูครับคุณมือใหม่ก็ลองศึกษาดูอันนี้ก็ไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ต้องต้องทดสอบด้วยตัวเอง ครับ แนะนำแค่นี้แหละครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณหลายๆเลย เออ
ป้า
เมฆ
เอาเนาะเดี๋ยวฝนจะตก
ฝนได้บาทนี่
ครับ
เดี๋ยวฝนจะตก
โอเคละ